โอเคครับอยู่ผม Magnum หกเก้า แล้วครับผมแล้ววันนี้เราจะมาป้ายยาตัวละครที่มีชื่อว่าน้องข้าวลายนั่นเองนะครับผมนี่ฮะตอนนี้อยู่ tier S ของ Cookie Run Tower of Adventures นะครับผมก็เป็นตัวละครที่ผมมองว่าตัวละครตัวนี้น่าจะไปไกลที่สุดสำหรับการตีบอสนะครับเนื่องจากว่าความสามารถของข้าวลายนะครับผมจะเป็นการยิงลูกกระสุนใหญ่ออกไปนะครับผมหลังจากที่recharge กระสุนแล้วนะครับผมจะมีกระสุนใหญ่หนึ่งลูกยิงออกไปปุ๊บยิงออกไปแล้วจะทำให้ศัตรูที่ติดสถานะท้าดวลในที่ร้างนะฮะได้รับความเสียหาย critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันเยอะมากๆนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แค่ดาวเดียวนะครับผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมแนะนำให้ดองเพชรก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับสายฟรีที่ไม่ใช่สายเติมนะครับสายเติมก็แล้วแต่คุณจะเล่นนะฮะส่วนสายฟรีอย่างผมนะครับหรือว่าคุณผู้ชมที่มาดูคลิปนี้นะฮะก็อยากจะแนะนำให้ดองเพชรไว้ก่อนนะครับผมผมรู้ว่าน้องครีมโซดาน่ารักแค่ไหนนะครับผมและน่าสุ่มแค่ไหนและเก่งแค่ไหนนะครับแต่ว่ามันน่าจะมีตัวละครที่ดีกว่านี้มาแน่นอนนะครับสำหรับน้องครีมโซดาผมว่าน้องก็น่ารักน่าสุ่มน่าเปิดนะครับแต่ด้วยความที่น้องนะครับผมเป็นตัวละคร damage passive ก็คือ buff damage ให้ตัวเองนิดหน่อยนะครับผมก็คือเป็นการตี stack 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 ใช่ไหมเป็นตัวละคร main ดี พี เอส ละกันอ่ะเอาง่ายๆก็เป็นตัวละคร main ดี พี เอส นะครับผมสำหรับตัวละครครีมโซดาแต่สำหรับตัวละครข้าวลายนะครับผมเป็นตัวละครที่ทำให้ตัวละครที่ติดสถานะท้าดวลได้รับ damage critical เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับดาวที่หนึ่งนะครับเป็นตัวละครที่ผมแนะนำให้สุ่มก่อนครีมโซดาถ้าเกิดว่าได้ข้าวลายมาแล้วอยากจะสุ่มครีมโซดาไปเลยครับผมไม่ห้ามนะครับสำหรับสำหรับใครที่อวยครีมโซดานะครับผมแล้วเป็นสายฟรีด้วยนะฮะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีดองเหมือนผมสุ่มได้ข้าวลายแล้วผมก็ดองเลยนะครับเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมที่จริงก็ขึ้นไปได้ต่อนะฮะถ้าเกิดว่าผมยังจะไปเล่นเนื้อเรื่องต่อนะครับผมซึ่งพลังงานผมพร้อมแล้วก็เหลือเล่นเนื้อเรื่องผ่าน chapter ที่สี่แล้วค่อยไปเล่น chapter ที่ห้าต่อนะครับผมตรงนี้ก็น่าจะได้เพชรขึ้นมาอีกพัน สองพันเพราะว่าเกมเนี้ยแจกเพชรค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมสำหรับเกม Cookie Run Tower of Adventures นะครับผมแจกเพชรผมว่าน้อยกว่า Cookie Run Kingdom อีกนะครับ Cookie Run Kingdom เนี่ยเล่นต้นเกมผมจำได้ว่าผมได้ สามหมื่น เลยไหมต้นเกมอ่ะคือแบบมันแจกเพชรเยอะมากสำหรับ Kingdom นะครับแต่ว่าเกมนี้แจกน้อยน้อยนะครับแต่ด้วยความที่เกมเนี่ยมันเล่นเรื่อยๆนะครับผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะเกมมันก็สนุกด้วยนะฮะนะครับผมปั้นสุดไม่สุดแค่ไหนก็ลองดูครับนี่ครับผมทุกอย่างเพื่อข้าวลายเท่านั้นเลยนะครับนะฮะจริงก็อัดสุดได้มากกว่านี้นะครับผมแต่ว่าผมจะเก็บเอาไว้เพื่อรออัพในส่วนของอุปกรณ์สีทองนะครับผมใครที่สุ่มครีมโซดานะครับแล้วออกเป็นข้าวลายไม่ต้องเสียใจนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับอยู่ tier S เหมือนกันและผมมองว่าไปไกลกว่าครีมโซดาแน่นอนนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะก็ประมาณนี้สำหรับการป้ายยาข้าวลายนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองเล่นข้าวลายกันนะว่าตัวละครตัวนี้โหดแค่ไหนตอนนี้พลังผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับนี่สำหรับข้าวลายตัวเดียวเลยนะครับตัวละครตัวอื่นดูดิสังเกตอยู่ที่ เจ็ดพัน อยู่เลยนะครับ เจ็ดพัน ห้าพัน อ่ะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอเคมาเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าครับปึ๊บมาครับมาครับ กด skip ไปนะครับผมกด skip ไปจะได้ไม่เสียเวลา แดดมาครับแดดมาแดดมา ตีมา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 ปึ๊บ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  ระหว่างชาร์จเราก็กด skill สองเลยครับนี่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  กดเข้าไปครับแล้วก็ ulti ปึ้ม ตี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 ยาวๆตียาวๆครับ ข้าวลายนี่เป็นตัวละคร spam skill นะครับ อ่ามาแล้ว phase สองครับ เพิ่มโล่โอเค เดินออกมาก่อนเดินออกมาก่อนโอเคครับเข้าไปเข้าไปเข้าไปวงในเข้าไปวงในเอ้ยตรงนี้ ตรงนี้เราต้องล่อล่อให้ไอพี่น้องมันยิงยิงกันเองนะครับจะได้ลดลดโล่เร็วๆนะครับตรงนี้ กด skill สองไปครับปุ๊บปุ๊บอุ้ยโดนอย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว โอ้โหกด ulti ผิดโอ้โหโถ่เอ้ย โอเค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 โทษทีเพื่อนโทษทีเพื่อน มามา มามายิงไหมครับ skill สอง สาดไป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  เอาเพื่อนเอาลูกเอาลูก ยิงมาลูกยิงมาลูกยิงมาลูก บอสตัวนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับผมสำหรับบอสตัวนี้ผมว่า ค่อนข้างชิลนะครับ ไปรอดู raid ตัวอื่นเลยนะครับผมว่า raid ตัวอื่นเนี่ยผมว่าโหดกว่านี้แน่ๆนะครับ แต่ตอนนี้ก็สบายๆนะครับชิวๆไปไม่มีอะไรมากนะครับอุ้ย มา ตีไปครับตีไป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  skill สองปื๊ดไหลไปลูกไหลไปลูกสวย ยิงไปครับยิงไป ครับ ตีตีตียาวๆตียาวๆเนี่ยตียาวๆตียาวๆตียาวๆ spam skill ครับ spam skill ไปเรื่อย เอ้าเขาติดหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้ว โอเคโอเคมันจะโดดมาครับมันจะโดดลงมา เออแล้วก็ซอสพริกเกมนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้กระจอกนะครับก็อยู่ tier S เหมือนกันนะซอสพริก เออผมก็ ผมก็ยังขัดขัดอยู่นะครับผมเพราะว่าเห็นใน Kingdom มันอยู่ tier ประมาณแบบต่ำๆเลยอะ แต่ว่าอยู่เกมนี้อยู่ tier S เฉยเลยผมก็ งงๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวละครดีอยู่นะเกมนี้คือแบบว่าตัวละครทุกตัวเล่นได้หมดเลยนะครับ ไปลูกยิงไปลูก เนี่ยเนี่ยฮะไอ้ รูปรูปตรงเนี้ยจะเป็นสถานะของข้าวลายนะครับ ไปทำให้เรายิงแรงขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าติดคินะฮะ เพราะงั้นเนี่ยของในอนาคตของข้าวลายเนี่ยต้องเป็น ของอัตราคิแน่นอนนะครับผม ตีมาเลยตีมาเลยตีมาเลยยิงครับปื๊ดลูดไปลูกลูดไปลูก ไปลูดไปลูดไปลูดไป ไปครับยิงไปครับสแปมช่วยเพื่อนไปเรียบร้อย ข้ามไปครับจะได้ไม่ต้องรอ ก็ประมาณนี้นะครับผม เป็นไง อ๋อ หน้าบั๊ก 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 โทษทีครับ โทษที เล่นใน แอล ดี Player ส่วนมากมันจะบั๊กอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกม Cookie Run Tower of Adventures นะครับผม ก็มาป้ายยาน้องข้าวลายเฉยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ปั้นไว้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ผมว่ายังไงก็ยาวนะครับผม ถ้าเกิดว่ามี buff แบบนี้ยังไงก็ยาวแน่ๆนะครับผม แล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมมองเห็นอนาคตมันว่าได้ไปกับทีมแสงแน่ๆนะครับผมนั่นก็คือน้องพ่อมดนะครับผมคุกกี้พ่อมดจะทำให้ลดความทนทานต่อธาตุแสงลง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่เล่นทีมแสงเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในภายคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผม แต่ผมไม่ได้บอกว่าน้องครีมโซดาไม่ดีนะครับผมไม่ใช่นะน้องครีมโซดาดีนะครับน่ารักด้วยแต่แค่ผมเปิดแล้วไม่ออกแค่นั้นเอง โอเคไว้เจอกันใหม่ครับบายฮะ
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So.